ชานมชานมชาไทย หนาวไหมครับเนี่ย หนาวแล้วเนาะใส่เสื้อหนาว บรรยากาศโอ้คนเยอะๆครับบุรีรัมย์บรรยากาศ ทุกคนต่างหนาวต่างอะไรครับแต่ว่ามีเอ้าเฮ้ย มีบ้าปานไหนวะ เอ้า โอ้ นึกว่าใคร ไปไหนนะ โอ้คือจะหนาวเหมือนกันแล้วเนาะบ้านเมืองหนาวเนาะบรรยากาศเปลี่ยนแปลง โอ้อ๋อ เปลี่ยนไปหรอกว่าเนี่ย อ่ะไปตายไปโลกโลก อ่ะเราไปทาคาบเหมือนกันโอ้ ต้องโบกให้แกนะเว้ย ตายคู่ไปเลย อืมฮึฮึ โอ้โอ้ อ้าวมารับโอ้ พาข้ามถนนอ่ะ ไม่ ไม่เราอะไม่ไปไปไปไหนครับ เฮ้ย เอา เอาไปคุยผู้สาวดูถามว่าชื่ออะไรไปไหนกันครับเนี่ย ไปไหนกันไปดูแข่งรถไปไหน ไปเถอะเดี๋ยวเลี้ยง
เต้บ้านสวนมาไหม
เฮ้ยเทใครเชียร์ใครไม่มีเต้บ้านสวนกับอ่า
เต้บ้านสวน
ไม่เชียร์โอมสายชิวเหรอ
จี พี เอส
เฮ้ยจีบีเฮ้ยรถสวยนะ ทีออโน่เองรถก็สวยคนก็สวยอีก ไปโอเคครับผมหนาวไหมเนี่ย แต่ต้องหนาวเลยว่าแต่งตัวอย่างเงี้ย
หนาวเลย
โอเคโอเค ไป
ซื้อหมดไปไม่รู้กี่หมื่นแล้วอะไร จี พี เอส ซื้อให้แฟน
คันไหนซื้อคันแล้วอ่ะ
ห้าสามเชน
สายเปย์เลยเนี่ยโอ้แล้วเราซื้อให้แฟนอะไร
ทางอะไร
ซื้ออะไรให้แฟนเนี่ย เฮ้ยโอ้อ่ะอ่ะอ่ะโอเคครับ
ทางอะไร
โอ้ โอ้ยืนเอ็กเลยเจอสาววะน่ะ โอ้ แน่ แน่ ฮะ ฮะ
คันงุดหงิด
ฮะ
คันงุดหงิด
คาดงุดหงิด คันงุดหงิดเอาไปค่าหาซื้ออะไรกินไปนู่น ง่ายๆไป เอ้ยลูกเสือเนี่ยเขาไม่จับมืออยู่แล้ว เราเนี่ยลูกชายเราใส่ใส่เสื้อกระทางเลยเอา <laughs> ใส่เสื้ออะไรอย่างงี้ เป็นสูตรสไตล์ของเราไป อ่ะ เอาตัวรอดไปนู่นไปขอยาสูบนู่นไป เอาอะไรก่อนจะเอาอะไรก่อน
เอาโอชิไป
เอาไอ้ที่มาทางนี้ทางนี้ไอ้ที่ทางนี้ ร้านนี้ไม่มีขายเดี๋ยวเขาขายแต่ชานม คงจะหนาวแรงเนาะรีบแต่งตัวไง นี่อ่ะสวัสดีทีมงานเขาก่อนนี่ไป ครับผมเนี่ยพาไอ้คนยากคนจนมาเรียอะไรเนาะครับ นี่ครับ <laughs> ลองดู นู่นนะเจ้าของร้านไปไหนล่ะเอาหาย โอ้นู่นไปเรียอะไรนะเนี่ยเขาไม่ให้เรียอะไร อ่าคิดว่าผมเป็นอ่าท่านเป็นฤาษีแล้วผมพามาเรียอะไรเนาะลองไปเรียอะไรดู ลองเรียอะไรนี่ตรงนี้เขาไม่ว่า เรามาหาลองเรียอะไรดีกว่าหาท่านฤาษีเรียอะไรอ้าวขอขอเลย ขอตังค์กินหน่อยนี่ พูดดีๆพูดใกล้
นั่งกินหน่อย
นู่นมองเขานู่นมามองอะไรผม
ไปนั่งก่อนหน่อย
อ่านาน นาน เฮ้ย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเรียอะไรต่อเรียอะไรต่อวันนี้ผมพาท่านเรียอะไรเคยเห็นไหมที่เขาแบบว่าอ่าพาพระไปเดินเรียอะไรเห็นไหมนี่เราทำฤาษีเรือนเรียอะไร อะไรไปเลยผมเก็บใส่ให้ผมเก็บใส่อู้เยอะเลยนะ
โอ้ยเจอแล้วเจอโอ้ยเจอเจอเจอ
ผมผมเก็บให้ผมเก็บให้ ผมเก็บให้
โอ้ยทานเงินทาน
ผมเก็บให้
ไม่ต้องทาน
ก็รู้แต่ผมถือให้ไง
ไม่ต้องเสียผมผมซื้อกินเอง
อ๋องั้นเป็นขอขออีกขออีกนะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาเรียอะไรวันนี้เป็นธุรกิจเราธุรกิจเรียอะไร ทำเป็นธุรกิจ
พอแล้วเขายากอยู่
ไม่ไปบอกเขาเพราะเขาหารกันไงต้องไปเพราะว่าอันเนี้ยเป็นของร้านนี้ด้วยร้านนี้ด้วย
เขาเขายากอยู่เขาเขายากอยู่
งั้นก็ให้คืนเขาไปยี่สิบบาท มันเขายาก
ไม่เขาให้สี่สิบบาทแล้วเราไม่ต้องคืนเราไปเลยไป
งั้น มันไอ
ไปไปไป
อ่าเดี๋ยวผมไปรอทางนู้น ไหนพี่ไอ้ท่านฤาษีลูกพี่ผมไหมเนี่ย
โอ้เห็นเห็นซื้อโอ้ชิมที่นี่ไปทางไหน
ไหนล่ะ โอ้โอ้เป็นเสียอะไรปะเนี่ย
โอ้ย
แอน
เสียเอเด้อ
ให้แกกินสไลด์ดีกว่าไป อืม อืม ไม่ได้แบ่งผมเลยขวดนึงล่ะของผมขวดนึงได้ซื้อฝากไหม
โอ้ยซื้อไปเลยผมกินเถอะผมไม่มีเงินซื้อ
เอาเราไปทำเป็นธุรกิจก็เพิ่งเมื่อกี้
กินกินเฉย
คนละยี่สิบบาท คนละยี่สิบบาท
หมดแล้วผมซื้อหมดแล้ว
นี่ นี่คนหนึ่ง
โอ้แล้วจะมาแย่งผมกินอีกอ่ะ
ไม่ใช่ก็เราทำเป็นธุรกิจไงก็เมื่อกี้เป็นผมเป็นเอาท่านเป็นเป็นเหมือนหลอกล่อไง
เออตัวเป็นเป็นเหยื่อเป็นเหยื่อเป็นเหยื่อ
เอาความจนของท่าน นะเป็นเหยื่อถ้าเป็นเหยื่อทำสำเร็จ
เหยื่อเออ ผมเป็นเหยื่อ
อ่าแล้วก็ไปเรียอะไรเห็นพี่เขาเอาขับรถเป็นพระปลอมมาเรียอะไรไหม
เออ พอแล้วต้องขอเขาจะมาหาเงินยากอากาศมันร้อน
งั้นผมขวดหนึ่งอยู่ไหนล่ะโอ้นี่โอ้
เราไม่ต้องเอาหรอกผม
ฮะ
ผมกินเถอะผมไม่มีเงิน
จะกินอะไรตั้งสองขวดทุกที่ขอผมยี่สิบบาทก็กินขวดเดียวเอง
ไอ้ผมขายสี่บาทดิ
ใครอ๋อให้ไปสี่สิบบาท
อืม
แล้วไง
ก็ให้ผมกิน
เอางี้สปอนเซอร์ให้ค่าสปอนเซอร์ผมเลยแล้วกัน
ผมไม่มีตังค์
ผมขอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้งั้น
ถ้างั้นท่านมาซื้อกินเลย
เอางี้ผมค่าสปอนเซอร์ผมขออนุญาตไอ้ค่าสปอนเซอร์ไงถ้าท่านไม่ให้ผมกินผมขออนุญาตเอาสติ๊กเกอร์ติดค่าสปอนเซอร์ในช่องหน่อยเด้อ
เออติดเลย
เออ อ่า
ติดได้สติ๊กเกอร์ไม่เป็นไร
อ่า
ผมมีรอยสักนะผมจำได้
อ่าอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตปัดปัดดีๆอ่าอ่าเห็นเนาะ
ท่านใจยาวผมกินจำผมได้นะ
นี่ นี่
ถ้าคนกินเราผมไป
นี่อ่ะ อืมแน่นละโอเคนะ
โอเค
อืมมีรอยเย็บตรงหัวนี่ อืม
นี่
ไป
โดนแต่ก็ตี
อืม อืมได้ อืมหืม คุ้มอยู่ เรียอะไรอีกไหมอีกไหมร้านนี้
วันนี้
เดี๋ยวเรียอะไรเนี่ยร้านนี้กำลังเราเก็บเยอะๆรวบรวม
พอแล้วไม่ต้องขอเขาอีกหรอก
ทำไมหน้าหน้าเกลียดนะ
อากาศมันร้อนหาเงินยาก
ฮะ
อากาศมันร้อนหาเงินยาก
อากาศร้อนแต่งตัวหาอะไรแขนยาวไง อากาศ
เราไม่มีเหล็กเหมือนเขา
ฮะ
เราไม่มีเหล็กเหมือนเขาเราไม่ค่อยแข็งแรง
ไม่มีเหล็ก
เออ
เหล็กอะไร
เหล็กบ้านเนาะ
ไม่เกี่ยวอะไร
เอา
มันก็เกี่ยวแล้วเนาะว่าบ้านมันมีแต่เป็นปูนเนี่ยไม่มีโครงเหล็ก
ฝรั่งอยู่แต่ว่าเขาให้ตีไว้วัดเขาบอก
ฮะ
ฝรั่งอยู่แต่ว่าเขาให้ตีไว้วัดเขาบอก
มันก็บอกงั้นแหละอืมถ้าจะบอกบางที
ทำได้จริงๆเนาะ
มันก็กันกันเหมือนกันแหละอ่ะ
นามคุณสุรพลนะ
ฮะ
นามคุณสุรพล
นั่นคุณสุรพล
อืม
อืมนอนซึงพึ่งเลย
อืม
เป็นไงไอ้พวกเอ้ย
ให้น้องสีพึ่งนี่
อ่ะเอารู้เหรอ
เออ
แล้วไอ้งานบุญบางเงียมเป็นไงได้จัดไหมทุกวันงานบุญบางเงียมเลิกยัง
ไม่ว่าเลย อยากต่อยมือครับไม่รู้
ไม่งานงานบุญบางเงียมเขาได้เอาค่ายมวยนอนซึงพึ่งมาไหม
ไม่ไหมเขาต่อยลุงชินไปช่อง
อืมแล้วบุญบางเงียมจัดไหม
ช่องช่องจะซีจัด
จัดที่ไหน
ให้เราเพิ่งเลย
ฮะ
ให้เราเพิ่ง
ฮะ
ให้เราเพิ่งเรื่องสงกรานต์
ในสงกรานต์ไอ้ไม่บุญบุญบุญบางเงียมนะ
ประเพณีตามตามประเพณีไง เออ
แกแกเป็นอะไรตาย
ตอนไหนจะต่อยมวยอยู่
เอาไม่ได้ตายป่ะบุญบางเงียมคืองานบุญต่อยมวย
อืม
บางเงียมต่อยมวยบางเงียมต่อยมวย
บุญไม่ยังมาต่อยมวยไม่ใช่บุญสารสาย
อ๋อก็ยังว่า ผมเข้าใจแล้วก็ยังว่าอยู่มัน
ที่ยมปอสารไทย
บอทวัชชัย
เออ
เอ้ยลุกมาก่อนมามานี่มาดูเนี่ยผมให้ให้ให้เขาดู
ดูดูอะไร
นี่ เนี่ยเขาไอ้เรียนอะไรกันเยอะเยอะเลยผมไม่อยาก
ไม่ได้เลย
เรียนอะไรไงเรียนอะไรขอขอขอเนี่ยถ้ามาเรียนอะไรเลย นี่เอาเราเราสะสมมาเยอะเราไปรวมที่ช็อปเรา นี่ครับอ้าวเอาเลยแม่ผม
ไหน
เรียนอะไรเรียนอะไร
ยาใคร
เรียนอะไรเนี่ยเรียนอะไรเจ๊เขาเนี่ยเนี่ยอ่ะพูดเลยเดี๋ยวพูดเลย พูดเลย
ไหน
นะพูดเลย
เจ๊เขาว่าเขาเรียกอะไร
เรียกอะไรเขามาเรียกอะไรไง
เขาว่าเรียกอะไรอะไร
มาเรียกอะไรมาขอเรียกอะไรครับ ให้เรียกอะไรหน่อยสักให้ขอเท่าไหร่
ได้ก็ได้
เท่าไหร่ก็ได้ให้เท่าไหร่ครับเรียกอะไร
อะไรนะ
เขาอ่าพอดีพาท่านฤาษีมาขอเรียกอะไรนะครับผม
อ๋อยี่สิบบาทพอแล้วฤาษีกินในโออิชิยี่สิบบาท
อ่าได้เห็นไหมได้แล้วมาได้แล้ว
เดี๋ยวเส้นไว้เส้นเส้นห่อหนึ่ง
อย่าเสียได้เรียกอะไรไปเลย
เส้นห่อหนึ่งไว้
อ่าได้ได้ได้เออเอา
นะเหรอ
พามาเรียกอะไรเนาะ
ครับผม
โอ
นาน
้ยสายชิวด้วย
เออ
<laughs> โอเคนี่ได้ได้ง่ายๆ
เออ
อืมโอ้กินอะไรสามคนเหรอ
บอกบอกหวยก่อนว่ะ
อ่าบอกไป
เอาเส้นดีกว่าเอาเงินให้คืนเอาเส้น
อ่า
เอาให้คืนด้วย
ครับ
อ๋อเอายาเส้นดีกว่า
ว่า
เงินไม่มีค่ามาแก
ไม่ไม่มีหมดพรุ่งนี้ค่อยมาซื้อเด้อ
เอาผมเอาผมซื้อได้
อ่า
เอ้า
ผมซื้อ
ให้คืนแล้วเด็ก
ให้คืนแล้ว
เออแล้วทำไมเอา
ผมผมซื้อได้ก็ได้
ไม่ได้ให้คืนแล้วไม่ได้เ
คืนอ่ะ เออ
เอออะไร
ออ ได้เอาแต่ว่าต่อไปถ้าให้แล้วห้ามให้คืนนี้
เออโอเค
นั่นไงยาเส้น
บอกหวยก่อนว่ะ
เออบอกให้ไปก่อน
แต่ผมห้าสองกับหนึ่งหก
ฮะ
ห้าสองกับหนึ่งหก
นี่
ไอ้ต้นมะขามนะ
แต่ต้นมะขาม
ได้ต้นมะขามเลย
ต้นมะขาม
ไปนั่งข้างในมา
เฮ้ยเรียกผมผมผมเอา
ยืมเงินซื้อหวยก่อนว่ะถ้างั้น
อ่า
มันไม่จ่ายผมไม่จ่ายผมให้แล้ว
นะนี่เมื่อกี้
อะไรนี่ บอกหวยว่ะจะซื้อถูกแล้วจะให้คืน
ก็ให้ก็ให้ผมไงยี่สิบบาทเพราะเสียเส้นหอยไง
เออเอาเอางั้นไปซื้อเสื้อแล้ว
ไม่ได้ไง
เนาะงั้นมางั้นไปซื้อให้ดูเห็นก่อนเราไปหลอกเลยไหนผมพาเรียอะไรต่อ
เออ
เราเดินไปดูร้านนี่ได้เป็นพันแล้ววันหนึ่ง
พอแล้ว
เอา
เดี๋ยวยืมเงินพี่อมให้
ผม
ให้อะไรซื้อหวยก่อนนี้
นี่
เออเพื่อนทำงานอยู่เยอะก็ให้คุณ
ไอ เออเขาให้แล้วทำงานอยู่เออเห็นไหมนี่ช่วยกันดีเนี่ยช่วยกันดีเห็นไหม
ผมจะไปดูสถานีขายคลิป เนี่ย
เออบอกพี่อม
โอ้ ไปยาไปเรียกอะไรต่อเดินเรียกอะไรผมพาเรียกอะไร
บอกพี่อมแล้วว่า
นั่นเห็นไหมล่ะโอเคก็ไงก็ในนี้เราก็นี่วิธีการหาเงินง่ายๆเนี่ยเราก็ไปเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะไปไปขอเรียอะไร เถอะง่ายๆไปผมเท่านั้นแหละส่วนนี่นี่
ต้องการเงินแล้ว
วันต่อไปผมจะพาท่านมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยผมจะบอกรอบหน้าไม่คือต่อไปผมจะพาท่านเข้าไปที่นี่ไอ้นี่อ่านด้วยอ่านว่าอะไร
เอานวด
อ่ะ
นวด
อ่าอมนวด
ไม่ได้
อยากเข้าไหม
ฮึ
ทำไม
ไม่กล้าเข้าผมไม่เคย
ท่าน นี่ผมพาดูมีสาวอย่างคือเลย
เฮ้ยผมผมผม
อ้าวไม่อยากนวดเหรอ เฮ้ย อ้าวคลิปหน้าใครอยากอ่ะอ่ะ ใครอยากใครอยากเห็นท่านฤาษีนะครับผม นวดที่นี่ครับผม กัลยานวด นะจัดให้เลย ขอสัก ห้าหมื่นวิวกันแล้วกันเดี๋ยวผมมาถ่ายนวดแบบสุดยอดเลยข้างในเป็นไงเดี๋ยวพาไปดูกันนะ รับรองแจ่มฮะ
เขาเอามีข้อหอมใส่
โอ้ที่รอยเย็บใช่ไหม นี่นี่สปอนเซอร์ครับ
เขาก็คือเขา
อืม เออพวกประแจหรือเปล่าประแจคันท่อ ประแจประปาอ่ามาเรียกอะไรต่อ นี่นี่ นี่นี่ครับชอเรียกอะไรไปเลยนี่ นี่ เอาวันนี้วันพระอ๋อ งั้นต้องเป็นพรุ่งนี้แหละได้เงินได้ไหมเราไปซื้อ แล้วผมเราต้องไปไหว้พระด้วย
เส้น ว่าไอ้เส้นในหอนึง
อืม
ไอ้เส้นในหอนึง
ยาเส้น รีบไปเลย อืม
การช่างไม่กินเลย
อืม เอางี้ว่าวันนี้วันพระแล้วกันเดี๋ยวผมว่าจะพิเศษเลย
ไอ้เส้นไอ้เส้นไอ้เส้นเออไอ้เส้น
อย่าอย่าเส้น <laughs> เอา
ไอ้เส้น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 ป้า ไอ้เส้นไอ้เส้น เออ
เอาแค่ได้ยินว่าอะไรป่ะ
ไม่เอา
เอา บอกว่าจะเส้นเอาอะไรให้โอ้ยชี้ให้เจน่าจะคนแก่นะคนแก่เท่า
เดี๋ยวจากใคร
หูหูไม่ดี
มัน
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพา
แต่เชื่อมันจะพอ
นะ
แต่เชื่อมันจะพอผูผม
อ๋ออ๋ออ๋อ อืมอืมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าตอนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวผมพา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันเนี่ยวันปีใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาท่านไปนวดนี่ร้านนวดเปิดใหม่มีคนบอกให้ผมเอาคลิป พาท่านไปนวด
ไม่ได้ผมอยากพักผ่อนเขาได้ออกแล้ว
ได้เนี่ยเดี๋ยวพาไปนวดนวดเออเออ
ผมไม่แค่นี้
อืมได้เดี๋ยวพาไปนวดเดี๋ยวผมพาไปดู